ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Social Cam นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับไม่ได้ไปเลย เดินไปเดินมาในบ้าน ไปเจอ iPad mini Retina 2 ครับที่ วันนี้จะมา Review ตัวนี้กัน เดินไปเจอที่หัวเตียงของพ่อนะครับแกก็ อาจจะซื้อมาเล่นนะครับ ตอนนี้เราเลยมา Review ให้ดูนะครับสำหรับ iPad mini ตัวนี้นะครับ ก็จะทำเป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาไทยทั้งหมดกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ กล่อง ตัวนี้นะครับ ราคา ครับ199เหรียญนะครับ199เหรียญ อุปกรณ์ก็จะมี สำหรับ iPad ทุกรุ่นนะครับ ก็จะไม่มีหูฟังแถมมาแต่ตัวนี้ แกะเดี๋ยวลองแกะดูครับ จะมี หูฟัง นะครับ นี่ครับ ครับ จะมีหูฟัง ของ iPhone นะครับหูฟัง iPhone 5 iPhone 5s นะครับ ของแท้นะครับ แล้วก็ จะมีสาย Data นะครับ สาย Data แล้วก็หัว ชาร์จนะครับ ตัวนี้เหมือน iPhone 5s เลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ คู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็ ที่จิ้มซิมการ์ดเพราะตัวนี้เป็น iPad Retina Cellular นะครับ ก็คือจะใส่ซิมได้เล่น 3G ได้ ก็จะมีคู่มือโลโก้ Apple นะครับที่แถมมา สำหรับ คุณสมบัติตัวนี้นะครับ ก็ iPad กับ iPhone 5นะครับจะเป็น Dual Core แต่ตัวนี้ก็พัฒนาเป็น Quad Core นะครับแรม2 จิกนะครับ เป็นรุ่น 16 จิกนะครับ ตัวนี้ เรามาดูคุณสมบัติก่อนนะครับ ตัวนี้ จะมีคุณสมบัติบอกอยู่นะครับ ก็คือ รูปมือนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้มือสัมผัสได้นะครับ ตัวนี้รูปตานะครับ ก็คือ ใช้ตามองได้นะครับ ตอนนี้รูป music นะครับ ดนตรี ก็คือ จะมีเสียงนะครับ 1 2 3นะครับ คือจะมีปุ่มเลข 1 2 3 แล้วก็ A B C นะครับ แค่นั้นนะครับ จะมีปุ่มแค่เนี้ยที่มันบอกไว้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น จอ Retina นะครับ ซึ่งมีความคมชัดมาก เรามาดูที่ตัวเครื่องนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับ ด้านหลัง body ตัวนี้ จะเป็น พลาสติกแข็งนะครับ ไม่ได้ใช้ เป็นโพลีคาร์บอเนตเหมือนกับ iPhone 5C นะครับจะเป็นพลาสติก ส่วน ลำโพงนะครับ จะออกแบบมาให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้เรารับฟังเสียงเพลง ได้หรือว่าเราจะ FaceTime ได้ชัดขึ้นนะครับตัวนี้ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ไม่ทราบว่ากี่มิลลิแอมแล้วก็ จะมีน็อต อยู่ในตัวนะครับก็จะใช้ไขควงมาเปิดเครื่องดู นะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ก็จะมีอยู่3ก้อนนะครับตัวนี้ จะใช้ได้นานมากเพราะว่าปกติ iPhone หรือว่า iPad ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ก้อนเดียวตัวนี้ให้ถึง3ก้อนนะครับ จะใช้แบตเตอรี่ 1.5 โวลต์นะครับสามารถซื้อ ถ่านตามแมวหน้าบ้านมาใส่ได้นะครับ ก็จะไม่สิ้นเปลืองกว่านะครับเหมือนกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ iPhone นะครับซึ่งเปลี่ยน ก้อน 1,000 กว่า แล้วก็จะลองปิดฝาดู สำหรับรอบๆเครื่องนะครับก็จะมีปุ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มลดเสียงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะ แล้วก็เราลองมาดูด้านหน้า ตัวนี้ นะครับ ลองบูตเครื่องดูนะครับตัวนี้จะบูตเร็วมากแค่กดก็จะมีข้อความภาษาไทย ตอบรับนะครับ เรากด
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คือเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ ทาง Apple เขาก็จะลงมาไว้ให้ครับสำหรับ ใช้งานโดยไม่ต้องสมัคร เป็นแอป ID นะครับตัวนี้ก็ลงมาให้เลย ความสามารถของมันก็ นี่ครับจะมีบอกสีต่างๆนะครับแล้วก็พยัญชนะไทย อังกฤษ นะครับตัวนี้เช่นนะครับกด
สีแดง สีแดง
ครับก็จะบอกว่าสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเหลือง
สีเหลือง
ครับ แล้วก็
สีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีขาว สีม่วง
ครับตอนนี้ การตอบสนองค่อนข้างเร็วมากนะครับ แค่กดก็จะ
สีแดง
ตอบสนองได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้
1 2 3 9 10
ก็จะนับไปถึง 10 นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นแอปที่มาจาก iOS 8 ที่ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ iOS 7 นะครับ iOS ตัวก่อนนะครับไม่สามารถทำได้นะครับ ก็จะมีพยัญชนะอังกฤษ นะครับตัวนี้สามารถเพิ่มลดเสียงได้นะครับเพิ่มเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง ก็จะมีเสียงเพลงนะครับที่สำหรับ ดนตรีสำหรับเอาไว้ฟังก่อนนอนนะครับตัวนี้ก็จะมี H I
1 2 3 4 5 6 7 8.
นะครับ เนี่ย ตัวไหน
Bye bye.
นะครับถ้าเราต้องการ shutdown เครื่องนะครับ ก็กดที่ปุ่ม power อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ก็จะบอก bye bye นะครับ ลองเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้
สีแดง
บอกสีแดงนะครับ เราตอนนี้จะมีตัว เปลี่ยนภาษาอยู่นะครับ เหมือนคีย์บอร์ดในคอมพิวเตอร์หรือว่าใน iPhone iPad นะครับ เราลองกดหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ยินเสียงเหมือนได้เหรียญอะไรสักอย่างในเกมนะครับ ก็มองกดสีแดงใหม่ ก็จะบอกว่า red นะครับ ถ้าอยากให้มันสะกดให้ด้วยนะครับ สมมุติว่า เราอยากรู้ว่าสีแดงสะกดยังไงนะครับ คือเราไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็กด spelling นะครับ กดตัวนี้ ครับ จะได้ยินเสียงเหมือนมาริโอนะครับ มันก็จะสะกดให้ฟังว่า red นะครับ มีอะไรบ้าง ครับ red R E D นะครับ ตัวนี้ สำหรับปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Home ตัวนี้ ก็ ทำมาไว้หลอกนะครับ กดไม่ได้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม กล้องตัวนี้ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ เมื่อกล้อง iPhone 5s ก็จะอยู่ที่ 8 ล้าน ตัวนี้ก็เพิ่มเป็น 16 ล้านนะครับ ก็จะคมชัดมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ใครต้องการอยากได้ก็ไปหาซื้อได้นะครับ แถว Apple Store นะครับ ที่แถว หนองคายนะครับท่าเสด็จอะไรพวกนี้ก็จะมีตัวนี้อยู่ ก็จะเจอ Apple Store นะครับ เดินเข้าไปซื้อได้ 199 เหรียญนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเหรียญหรือว่ากีบนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่รับฟัง บ๊ายบาย